Why did darkness come?
ตายครับผม กลับมาครับ กัปตันทำอะไรครับผม กระแทกกลับมาครับผม จ้วงเข้าไปครับ Yo what's up สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมที่ Channel BBQ Gamer กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Marvel Super War นะฮะ แล้วก็ patch ล่าสุดที่เกมเพิ่งอัปเดตมานะครับ มันก็จะมีฮีโร่เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เป็นสาย fighter นะฮะ นี่ครับผมก็จะเป็นเจ้า Black Knight นะครับ หรือว่าอัศวินดำตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสายต่อสู้นะฮะ อยู่ในระดับยากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวแล้วก็เล่นกันดูนะฮะ ว่ามันจะมีความ โอ พี เหมือนๆกับตัวก่อนๆที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ฮีโร่ที่เข้ามาใหม่นะฮะ ก็จะมาพร้อมกับความ โอ พี ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นเป็นเทคนิคการตลาดของเกมเขานะฮะตัวไหนถ้ามาใหม่อ่อนเกิน
ครับผม
พวกเราก็ไม่ซื้อมาเล่นกันจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้าครับผมจัดมาเลยครับ โอเค รับ Black Knight สำเร็จแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาหน้าทดสอบตัวละครแล้วนะครับ เรามาดูสกิลเบื้องต้นกันดีกว่านะฮะ ว่าแต่ละสกิลนะครับจะมีความสามารถยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากสกิลติดตัวเลยนะฮะ จิตวิญญาณนักสู้อันนี้นะครับ ถ้า Black Knight นะครับใช้สกิลที่เพิ่ม speed นะครับ ก็จะทำให้สกิลต่างๆนะครับ เพิ่มความรุนแรงในการโจมตีขึ้นด้วยนะครับ สกิลติดตัวก็จะเป็นสกิลที่สนับสนุนสกิลอื่นๆนะครับ ให้แรงขึ้นนั่นเองนะฮะต่อมาครับจะเป็นสกิลที่หนึ่งนะครับ เมื่อเรากดนะฮะจะทำให้ตัวเราวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็หากเรากดโจมตีนะครับ จะทำให้เราเนี่ยกระโดดทิ่มศัตรูนะครับ ทำให้ศัตรูกระแทกไปด้านหน้าเรานะฮะ ประมาณนี้ครับ นี่กระแทกไปนะครับ สกิลที่สองนะครับจะเป็นการชาร์จ แล้วก็ใช้ดาบของเราเนี่ยครับจ้วงไปที่ศัตรูนะครับ สูงสุดสามครั้งนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราแทงศัตรูโดนเนี่ยฮะ จะทำให้เลือดของเราเพิ่มด้วยนะครับมาดูกันครับ นี่ฮะ จะรีเลือดของเราด้วยครับ เป็นการโจมตีสามครั้งต่อเนื่องนั่นเองครับ แต่มีข้อแม้ก็คือเราต้องกดค้างไว้นะครับ เราชาร์จครั้งหนึ่งที่ปล่อยมันก็โจมตีครั้งเดียวนะฮะ สองครั้ง สกิล ultimate เราก็ต้องทำการกดค้างไว้นะฮะ ก็ถ้าพุ่งไปที่ศัตรูเนี่ย จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับผม แล้วก็สร้าง damage นะครับ ไม่ว่าเราจะชาร์จนานแค่ไหนนะฮะ ความแรงมันก็ยังเท่าเดิมนะครับ ต่อมานะครับสกิลสองและสามเนี่ย ถ้าเกิดเราชาร์จสกิลหนึ่งทิ้งไว้นะฮะ เราชาร์จนะครับ แล้วก็ใช้สกิลสองครับ จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะฮะ ปกติมันแค่ห้าร้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเราชาร์จสกิลหนึ่งด้วยแล้วก็มาแทงเนี่ย ขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเราใช้สกิลหนึ่งค้างไว้แล้วก็จัดสกิล ultimate ครับ พันสาม นะฮะ จากปกติที่มันโดน เก้าร้อย กว่านะครับ ก็ตามที่เขาแจ้งไว้นะครับว่าสกิลติดตัวของเรานะครับ เมื่อไรที่ Black Knight เนี่ยเพิ่ม speed ให้ตัวเองนะครับ จะทำให้การโจมตีของเขาแรงขึ้นนะครับ ซึ่งจะสนับสนุนทั้งสกิลสองและก็สามนั่นเองนะครับ โอเคหลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับผมสำหรับเจ้า Black Knight นะฮะ ถ้าเล่นใหม่นะครับอาจจะสับสนนิดนึงครับ สกิลหนึ่งกดแล้วปล่อยได้นะครับ ส่วนสกิลสองนะฮะต้องกดค้างไว้นะครับ สกิล ultimate เหมือนกันนะครับ กดค้างไว้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ระยะของสกิล ultimate นะครับ รู้สึกว่ามันจะ แคบนะ ถ้าเกิด พุ่งผิดนิดเดียวมันก็จะไม่โดนนะฮะ ต้องหันหน้าโดนศัตรูประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดจับคู่ฝึกกันดูนะครับ ว่าเจ้า Black Knight เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเกมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย โอเค เข้ามาแล้วเลือกให้ไวแล้วก็ไปเลนบนเลยนะฮะ ไอเทมผมก็จะเอาเซตนี้ไปนะฮะ โอเค เรามาฝึกกันดูนะครับว่าเจ้า Black Knight เนี่ย การเล่นแล้วก็การออกสกิลโจมตีต่างๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะดีหรือเปล่านะฮะ ควบม้าเลยครับ อัศวินดำนะครับ รู้สึกว่า ความสว่างจะน้อยไปหน่อยนะฮะ ตัวฟาร์มของเรานะครับ อ๋อ ลืมบอกไปครับ สกิลสองนะครับ ถ้า อ๋อ กดผิดละ ถ้าเกิดเราชาร์จแล้วก็อยู่ใกล้กำแพงนะครับ จะทำให้เราทะลุไปได้ด้วยนะครับ โอเค กลับเข้าเลนเลยฮะ เอาแมนติสไม่มาตรงนี้อ่ะ วืดไปดิครับ สกิลอ่ะ โห รีบปล่อยคลิปมาจังเลยนะครับ เพื่อนปล่อยคลิปมาที่เรานะฮะ เอาหุ่นยนต์ไปก่อนนะครับ เก็บเงินไปเรื่อยๆนะฮะ เอาไหม เอาไหม เราก็หลอกล่อเขาไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาโจมตีเรานะฮะ ทำให้เขาเปลืองสกิลไปนะฮะ ทำให้เรายังดันครีปอยู่ได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเขาโจมตีเราเนี่ย ครีปเลือดก็จะไม่ลดนะครับ ตีไปครับ คอยลัดครีปดีๆนะฮะ โอ้โห มา มาในนี้เลยพวก ยังไงพวกกัปตันครับ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวก็โดนนะฮะ ต้องเจียมตัวหน่อยครับ เขามาสองตัวนะฮะ
Enemy hero missing.
เข้ามาให้ป้อมโจมตีหน่อยนะ ครับ
We have to count on each other.
เลือดเราเหลือน้อยแล้วนะฮะ รอนะครับ ไม่มีใครมานะตอนนี้ เขามาแก๊งเลนด้วยนะฮะ
First K O.
Shoulder to shoulder, we stand together.
แทงไหมครับผม ยังไงครับแมนติสครับ จ้วง จ้วง จ้วงครับผม เดี๋ยวเถอะ ไล่ไปก่อนครับ โอ้โห ไม่โดนว่ะ อันติไม่โดนนะฮะ นี่ถ้าโดนร่วงเลยนะ โอเค กัปตันยังอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับ อยู่ข้างล่างอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ
Protect ally turret.
I'll lead the charge.
ไปแล้วนี่หว่า โห อิโมนี่เมามาอีกแล้วครับ
Assemble.
ทำไมมาเลนเรากันเยอะจังเลยเนี่ย
Assemble.
I'll take them all on.
เอา เอาแมนติสมันดิ จ้วง จ้วงครับผม จ้วง ฮะ
Hero has been defeated. Attack.
แล้วอีโมนี่เมายังไงครับ
An enemy hero has been defeated.
ตายครับผม วิ่งควบแล้ว ถอยมาก่อน
We stay together.
กัปตันไปไหนฮะ กัปตันเอาเสืออยู่นะครับ ตัวฟาร์มของเราก็มาแก๊งข้างบนนะฮะ
An enemy turret has been destroyed.
โอเค ช่วยเราได้มากครับผม
An ally hero has been defeated. Protect Black. Protect ally turret.
ไปฮะ
We have to
เดอะฮัก เดอะฮัก อยู่ตรงกลางนะครับ
Assemble.
โจมตีมันครับผม
An ally hero has been defeated. Double K O.
กระแทกไปครับ โอ้โห
Enemy hero has been defeated.
โหดอยู่นะ อิโมนี่เมา เอาป้อมแหกไปแล้วนี่ว่า เลือดเลือดยังไม่ออกมานะครับ
I need help.
เพื่อนมาช่วยเราหน่อย
If you see a chance to break
ไอเมามันมาแล้ว
take it.
An ally hero has been defeated.
ยังไงครับ โอ้โห
Victory
มาสองตัวนะฮะ ถ้ามาตัวเดียวเนี่ยบอกเลยไม่รอดนะครับ ไปครับลุยกันต่อ เราได้ขวานมาแล้วหนึ่งอันนะครับ เจาะเกราะนะฮะ รู้สึกจะวิ่งช้าเหลือเกิน เดี๋ยวปรับอันนี้นิดนึงครับ
Attack.
I'll lead the charge.
วืดเลยครับ วืด
An enemy hero has been defeated.
โอเค สวยงามอยู่ฮะ อันติวืดอีกแล้วนะ
An ally hero has been defeated.
ครับ ตามที่บอกครับ อันติเขาใช้ยากหน่อยนะฮะ
An ally turret has been destroyed. Attack.
I'll take them all on.
จ้วงครับผม จ้วงครับผม โห มาสามตัวฮะ ทีมมันออกมาครับ โอเค สวยงามอยู่นะฮะ ถอยก่อนพวก
Attack! Attack! Hulk!
ไปแล้วครับ ควบม้ามาแล้วอย่างรวดเร็ว โอ้โห มันจับโดนเราอ่ะ
An enemy
โอเค สวยงามครับ
defeated.
เด่นกลางมาอีกแล้วนะฮะ
Attack!
ดันมันออกมาครับ
An enemy hero
เละครับผมบอกเลย
An enemy
เละครับผม
defeated.
ถอยก่อน อ้าว กัปตันยังไงเนี่ย มาตัวเดียวแบบนั้นไม่สวยนะพวก โอเค เราไปช่วยดันเลนล่างก่อนนะครับ ไปฮะมาแล้วครับผม ถอยก่อน
Retreat.
แมนติสกับเดอะฮักนะครับ เอาเลือดไม่มีแล้วดีกว่า เราถอยดีกว่าครับ เลนกลางอ่ะน่าเอาอยู่นะฮะ อยู่ตัวเดียวนะครับ เลนล่าง สามสี่ ตัวน่าจะไม่ไหวนะครับผม กัปตันมาเนียนป้อมบนแล้วครับ ต้องรีบไปนะฮะ
An allied turret has been destroyed.
มาครับ โอ้โห
We win.
เอาไม่ไหวนะครับผม
An enemy hero has been defeated.
เอาไม่ไหวครับ โล่เขาเด้งรัวนะฮะ
An enemy turret has been destroyed.
โอเค มาเอาเลยฮะก่อนนะครับตรงนี้
Victory streak.
เดี๋ยวฮักรู้สึกว่าจะฝึกอยู่นะครับ
Defeated.
โอเค ไหวครับผม ดันมันไปครับ
Rampage.
มา เดี๋ยวฮักไปไหนอะ เดี๋ยวฮักไปไหนอะพวก
Defeated. An allied turret has been destroyed.
เอาบัฟเขาก่อนฮะ กัปตันน่าจะดูข้างบนหรือเปล่าครับ อยู่ที่เซอร์เทอร์หรือเปล่าฮะ แมงมุมครับ มีการเคลื่อนไหวนะฮะ
We have to count on each other.
Attack. An allied turret has been destroyed. Amazing!
สวยครับผม
Saving this up.
Victory streak. Double K O. Rampage.
สวยครับผม กระแทกออกมาครับ กระแทกออกมา อย่างนี้ไม่รอดแล้วผม ทีมเราดีกว่านะฮะ ดันออกมาครับผม
Been destroyed.
ควบม้ารัวๆแล้วฮะ
Nice assist.
โจมตีเข้าไป
An enemy hero
ชนะอยู่นะครับเกมนี้นะฮะ
Ace. An enemy turret has been destroyed.
ถอยนะครับผม
Hero has been defeated.
ไปฮะ รับป้อมนี้ต่อ ป้อมแหกครับผม
An enemy turret has been destroyed.
กัปตันตรงกลางยังไงครับ
Victory
โอ้โห ตายครับผม เอาเซอร์เทอร์เลยไหม มาครับผม มาเลย มาเลย มาเลยพวก ขอจ้วงเอาเลือดก่อน
Shut down.
เอาแล้วตรงกลางยังไงฮะ หวดไปครับผม เมา เมายังไง เมา เมามานี่ เมาไปแล้วครับ เมากลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ขับนะครับ เมา มาช่วยเราหน่อยสิ มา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 เร็ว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 มาเอาเซอร์เทอร์ก่อนมา กัปตันยังไงฮะ กัปตันยังไงครับ หวดไปดีกัปตัน
Clear the lane first.
มาครับ เคลียร์ลูกน้องก่อน เอาคลิปก่อน
Shut down.
แล้วตรงกลางมีประเด็นอีกแล้วเหรอ ไปครับ ควบมาแล้วอัศวินดำ
Nice assist. Victory streak.
จ้วงครับ จ้วงครับผม
Nice assist.
จบข่าวแล้วนะฮะ
Nice assist.
ไปฮะ เอาป้อมบนต่อครับ
An enemy hero has been defeated.
มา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 
Assemble. An enemy turret has been destroyed.
ยังไงแคปเอาเปล่า เอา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 ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เอาเปล่า
Retreat.
โอ้โห โดนอันติเลยเหรอ โอ้โห เละเลยครับอย่างนี้
An ally hero has been defeated.
โอ้โห แคปจะตายแล้วนะ ถ้าไม่มีแมนติสเนี่ยตายเลยเมื่อกี้ โดนแองเจิลเขายิงนะครับ แองเจิลก็โหดอยู่นะ ไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับ โอ้โห ไอรอนแมนเอาไม่อยู่นะฮะ
Attack.
มันไปไหนแล้ว ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ น่าจะวาร์ปกลับไปแล้ว
Attack Leviathan.
If you see a chance to break through, take it.
ตรงกลางทำไมมีประเด็นจังเลยเนี่ย
Retreat.
โห โดนอีกแล้ว
Nice assist. Legendary! Nice assist.
แมนติสครับผม
An enemy hero has been defeated.
โอ้โห ไม่ตามมาแล้วพวก
You've been defeated.
อีกทีเดียวเนี่ย
An ally hero.
มามามาตายครับผม
Shut down.
Retreat.
จับมาครับ
Hero has been defeated.
กัปตันทำอะไรครับผม
An enemy hero has been defeated.
กระแทกกลับมาครับผม จ้วงเข้าไปครับ โอเคแบล็คแพนเตอร์แล้วนะ จบเลยครับมา มาจบเลย มาครับจบเลยครับ ไม่เป็นไรครับเขาโจมตีเรานะเราป้อมนะฮะ ตายกันสี่ตัวห้าตัวแล้วจบสบายครับผม โอเค สำหรับ Black Knight นะครับถ้าไม่มีตัวไหนที่จะสามารถหยุดเราได้นะฮะทำให้เขาเป็นตัวที่น่ากลัวอีกหนึ่งตัวนะครับความ โอ พี นะฮะถือว่าปานกลางถึงสูงเลยนะครับโอ้เราตายไปสามตัวนะ assist สิบห้า kill เก้าครับผมถือว่าโอเคอยู่นะฮะนี่ครับไอเทมก็ประมาณนี้ครับผมที่จัดมานะฮะกัปตันนี้หลังจากโดน nerf ไปแล้วก็ยัง โอ พี เหมือนเดิมนะฮะอ่าการดันป้อมนะของเราก็เยอะกว่าคนอื่นนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคเรามาสรุปกันนะครับสกิลต่างๆของ Black Knight นะฮะถ้ายิ่งเราใช้สกิลหนึ่งนะครับมี speed มากขึ้นเท่าไหร่ทำให้สกิลสองและก็ ultimate เนี่ยครับโจมตีรุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ขอบอกไว้เลยว่าถ้าหากทีมตรงข้ามนะครับมีสกิล ซี ซี หรือว่าสกิลจับต่างๆน้อยนะฮะจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่ โอ พี อีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามนะฮะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำกันต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวเจ้าตัวไหนนะครับโปรดติดตามชมกันต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายคัด